I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางสล็อตกันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะ กับแอดชายคนเดิมคนนี้นี่เองคุณผู้ชม วันนี้เรามาในเกมสาวถ้ำของค่าย PG นะครับผมก็ กลับมาย้ำอีกเช่นเคยนะกับแบบสำหรับทุนน้อยของเรา ก็คืออยู่ในช่วงทุนน้อยกันอยู่คุณผู้ชม วันนี้เรามาในทุน 100 บาทครับผมแบบน้อยจัดแบบน้อยจัด คุณก็ทำได้ใครก็ทำได้ แต่แอดทำไม่ได้ bet ที่1 บาทไปที่10หมุนคุณผู้ชม ประเดิมกันไปก่อนเลย เรามาลุ้นกันเลยครับว่าจะรอดหรือจะร่วงวันนี้ทุน100 บาทเราจะบวกแบบเช่นเคยหรือเปล่าหรือยังไงป้าเปิดมาสวยๆหน่อยลูกเปิดมาสวยๆหน่อยลูกขอ combo หน่อย K สวยๆไป1ดอกแล้วต่อด้วยเขียวต่อด้วยเขียวดอกนี้สวยๆงามๆ43 บาทแล้วบวกมาแล้วแล้วยักษ์แดงออกไปอีกครับผม315 บาทแล้วต่อไหมต่อด้วย A แล้วเขียวมาไหม โอ้โหเขียวมาไม่เอาอะไรเขียวมาเปล่าเขียวมาหรือเปล่า376 บาทเอาแล้วดิ หมุนแรกคุณผู้ชมเปิดได้ดีนะแต่ส่วนมากแบบมาแรกๆมันก็บวกดีอย่างนี้แหละเราต้อง ดูกันไปนานๆว่ามันจะบวกหรือเปล่า A ไปสวยๆอีกหนึ่งดอก แล้วนี่ไงล่ะ ต่อไหมต่อเปล่าโอ้โหไม่ต่อคุณผู้ชม ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะยักษ์ชมพูไปหนึ่งดอกแล้วมี J ด้วยแล้วเขียวไม่มาแต่มี K แล้วยังไงต่อแล้วเขียวแถวแรกอยู่ไหนโอ้โหแต่มี J แล้วเขียวแถวแรกมาหรือเปล่า มาครับผมมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมแล้วโอ้โห ลั่นไปที่43 บาทก็ยังดีคุณผู้ชม bet ที่1 บาทนะจะลืมนะ ลุ้นกันหน่อยลุ้น A สวยๆ A สวยๆแล้วเป็น Y คุณผู้ชมเอ้ยมาดีมาดีวันนี้ไม่เกลือไม่เค็มนะ เดี๋ยวเซ็ตหยอกไปที สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมกด sub เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคุณผู้ชมนะ bet 2 บาทไปที่10หมุนครับผมเริ่มกันเลย ตอบเจมาสวยๆแล้ว10ปึ๊บสวยๆแล้วยังไงต่อปั๊บยักษ์ชมพูออกแน่นอนครับผมดอกนี้ที่145 บาท สวยจัดมาดีจัดคุณผู้ชม แบบทรงดีอ่ะวันนี้มาทรงดีเลยอ่ะ แล้วยังไงต่อยักษ์ชมพูแถวแรกเพื่อนอุ้ยแต่ยักษ์แดง1,008 บาทเอาอะสวยไปอีกหนึ่งดอกแล้วต่อไหม โอ้โหไม่ต่อไม่เป็นไรแต่คุณผู้ชม แต่ยักษ์แดงดอกเมื่อกี้ลั่นไปแล้วที่1,008 บาทรวมก็1,012 บาทนะคุณผู้ชมนะ ค่อยๆเบียดขึ้นไปเรื่อยคุณผู้ชมนะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆ แต่ถ้าบวกหนักจากนี้ก็แบบดวงดีกันหน่อยละวะ โชคมันมาดิช่วงนี้ ทุนน้อยก็มีหัวใจว่ะ ทุนน้อยรัวๆเล่นยังไงให้บวกเล่นยังไงให้โดน เล่น ไม่มีเขียวแถว3คุณผู้ชมเสียดายว่ะแต่ลั่นมาที่121 บาทนะครับผม งาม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 ของามงาม ขอ combo หนักๆได้ไหมเพื่อน combo หนักๆได้ไหมเพื่อน bet 5 บาทซื้อเข้าไปดูผู้ชม นะลองซื้อเข้าไปดู ว่าเขาจะเอาหรือเปล่าข้างในเพราะว่าข้างนอกเขาสุดเหลือเกิน ข้างในเขาจะเอาหรือเปล่ามาแล้วดิ scatter 5 ตัว 12 หมุนคุณภาพ let's go my friend เนี่ยติดฝรั่งไปดีแล้ว <laughs> ฝรั่งเฉยคุณผู้ชม แล้วยังไง โอ้โหแต่คูณ8ไปแล้วคุณผู้ชมไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเค โอ้แล้วเคออกจริงคุณผู้ชมสวยๆแล้ว A มาแถว3สวยๆนี่แต่มี Y คุณผู้ชมแล้ว A แล้ว K สวยๆปึ๊บแล้ว A อะไรอะ K ดิแล้ว A มาออกสวยๆแล้ว J แถวแรกเพื่อน J แถวแรกเท่านั้นว่ะโอ้โห J เข้าแถว3คุณผู้ชมแต่ลั่นมาแล้วที่265 บาทครับผม แล้วอีก10หมุนกับคูณ18มาดิปะ ต้องมาแล้วดิ ต้องมาแล้วจังหวะนี้เพื่อนต้องมาแล้ว ยักษ์ม่วงสวยๆ ปั๊บ โอ้โหนิ่งนิ่งสะบัดนิ่งสะบัด เหมือนจะหน่วงนะเหมือนจะหน่วงนะ เป็นเคสวยสวยคุณผู้ชมแล้ววาย2ตัวดอกนี้ครับผมแล้วแถวแรกออกหมดจังหวะนี้แล้วเขียวต้องมาแถวแรกว่ะเพื่อน โอ้โหไม่มีเขียวคุณผู้ชม แต่ลั่นอยู่ที่395 บาทก็ถือว่าเอาอยู่ มาดีจัดมาดีจัดทุนน้อยมาดีจัดคุณผู้ชมวันนี้คิวมาสวยๆแล้วปั๊บแล้วโอ้โห แล้วพวกให้คิวอย่างยาว เหลือเชื่อคุณผู้ชม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับผมคนที่กำลังปั่นอยู่นะ ค่อยๆไปคุณผู้ชม อย่าทำแบบแอดนะแอดโลภนะ โลภดิเราคุณผู้ชม แล้วเจแถวแรกไหมโอ้โหไม่มี หมุนสุดท้ายว่าเอาทรงหรือเปล่า เหมือนเดิม PG ก็คือ PG อ่ะคุณผู้ชมเหมือนเดิมไม่เอาทรง เฮ้ยแต่บวกยากนะเราทำแต่เบ็ด10 บาทไปคุณผู้ชม10หมุนเหมือนเดิมแหละเราอะค่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อยๆสวยๆแล้วยังไงปึ๊บโอ้โห ขอ combo หน่อยเพื่อน J ดอกนี้สวยๆงามๆแล้วเป็น YQ ออกครับผมดอกนี้อีกหนึ่งดอกแล้วลุ้น K แถวแรกมาหรือเปล่ามาครับผมจังหวะนี้แล้วเป็น Y พอมี Y ปุ๊บไปต่อพอไปต่อแล้วยังไงต่อต่ออีกไหมยังมี J อยู่พอได้อยู่แล้ว scatter ว่ะเพื่อน scatter ที่ bet 10 บาทคุณผู้ชม ต้องมาปั๊บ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 โอ้โหเหลี่ยมทุกดอก เหลือจะเชื่อแต่ยังดีที่มันบวกอยู่คุณผู้ชม อุ้ยทำไปเล่นไปเราเล่นมาบวกนะ อุ้ยมันแตกดีอ่ะถึงบางครั้งมันก็แตกไม่เยอะแต่มันก็ยังแตกอยู่นะพอได้ชื่นใจคุณผู้ชมเขียวแถวแรกเพื่อน นี่ไงล่ะไปดึงดอกน้ำเงินออกเฉยแล้วเขียวมางามๆหนึ่งดอก 1,968 บาทวู้ยเอาเรื่อง 2,172 บาทครับผมเอาเรื่องสุดๆว่ะ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน ทุนน้อยนะก็มีหัวใจ นี่ ดีแล้วยังไงต่อไหมสวยสวยอีกหนึ่งดอกแล้ว ม่วงไหมโอ้โหแต่มีวายคุณผู้ชมแล้วม่วงไหมแล้วม่วงหรือเปล่าแถวแรกโอ้โห391 บาทครับผมให้เอาเรื่องคุณผู้ชม โอดเอาแล้วดิโอ้โหว่าวไป2ดอก2ดอกติดเลยเหรอเพื่อน ไปเพื่อนปรับเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆคุณผู้ชม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละ10หมุนนะครับผม แอดจะไม่เล่นทีละ30หมุนนะคุณผู้ชมเสียวอ่ะเวลาวูบมันวูบยาวดิสวยไปดึงดอก แล้วน้ำเงินงามงามเป็นวายต่อด้วย ปึ๊บ สวยๆแล้วเอแถวแรกไหมแต่มีวายป่ะคุณผู้ชม ยังได้อยู่เอแถวแรกมาเพื่อนเอแถวแรกสวยสวยครับผมดอกนี้แล้วมีเจหรือเปล่าแถวแรกจังหวะนี้มี10ครับผมแล้ว เจมาสวยๆแล้วเป็นวายต่อแล้วต่อไหมต่อหรือเปล่าโอ้ยังได้เคอยู่คุณผู้ชมเฮ้ยเอาแล้วดิเอาแล้วดิคุณผู้ชมมาแล้วดิทุน100เราวันนี้ 6,534 บาทเอาเรื่องคุณผู้ชม ของเขาดีจัดเลยว่ะวันนี้สาวถ้ำลูกรัก ลูกรักคุยกันรู้เรื่องแบบนี้รู้เรื่องคุณผู้ชมเขียวไปสวยๆแล้วเป็นวาย น้ำเงินออกว่ะเขียวก็ออกเอก็ออกเอาแล้วดิแล้วปึ๊บ ไม่มีม่วงแถวแรกทำไมยักษ์ม่วงมันออกยากจังคุณผู้ชม อุ้ยคอมโบสุดคุณผู้ชม เอาแล้วดิ สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมวันนี้เรามาทุน100 บาทนะคุณผู้ชมนะ ก็ บวกแล้ว บวกมาแล้วเคแถวแรกสวยๆ อุ้ยคอมโบไม่สุดแต่ยังแต่มีตัวแพงออกนะคุณผู้ชมนะ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด846 บาทครับผม ช่วงเวลาที่แอดเล่นก็บ่ายโมงเหมือนเดิมครับผมคุณผู้ชม บ่ายโมงนิดๆนะ ช่วงเวลานี้ก็คือสาวถ้ำเขาเอาให้ว่ะของจริงว่ะ613 บาทมาแล้วปุ๊บ10ไปสวยๆ สำหรับใครที่สงสัยว่า แอดเล่นเว็บไหนก็อยู่ใต้คลิปนะคุณผู้ชมนะ เบียด50 บาทไป ซื้อไปที่ 2,500 ไป ให้มันรู้เรื่องกันไปเลยให้มันรู้กันไปเลยว่าเราจะบวกหรือจะลบ ถ้าเจ๊งไม้นี้ก็คือหยุดนะคุณผู้ชมนะ 2,500 เนี่ยคือเจ๊งคือหยุดเลยอ่ะคือไม่ไปต่อแล้วอ่ะถ้ามันเจ๊งกันนะ แต่ขอให้มันบวกเถอะคุณผู้ชม อย่างน้อยให้มันบวกเถอะนะเพื่อน อีก9หมุนกับคูณ8ต้องมาแล้วเดี๋ยวลูกรักลูกรักของป๊าป๊ามาม้าเด็ดดีอะไรอะ <laughs> ไปเรื่อยเดี๋ยวคุณผู้ชม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมแซวๆกันได้นะคุณผู้ชมนะ ไม่ซีเรียสนะครับผมกับแอดนะสวยๆเดี๋ยวแอดมาตอบทุกเม้นต์เลยนะครับมีวายสวยๆแล้วเป็นวายต่ออีก1ดอกแล้ว10แถวแรกมีไหมไม่มีแต่มี A กับทองครับผมดอกนี้แล้วต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่ต่อ ลั่นไปแล้วที่ 3,379 บาทกับอีก4หมุนที่เหลือคุณผู้ชมเราจะรอดหรือเปล่ากับคูณ14ดอกนี้ ทุนน้อยก็มีหัวใจ สำหรับใครที่ทุนน้อยก็อย่าไปวู่วามนะคุณผู้ชมนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมนะ ทีละ10หมุนอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไป เบียดทีละน้อยเบียดไหนที่มันจ่ายก็ย้ำอยู่ตรงนั้นแหละคุณผู้ชมอย่าไปโลภเหมือนแอดนะ โลภเหมือนแอดมันจะบวกแบบนี้นะ ลั่นมาแล้วที่ 4,065 บาทครับผมจังหวะนี้บวกมาแล้วที่ 15,579 บาทจังหวะนี้เรารออะไรปัดเศษกันไปเลยจ้าคุณผู้ชม อยู่ในช่วงปัดเศษนะครับผมน่าจะพอแล้วแหละวันนี้โอ้โหแล้วว่าสะบัดยาวๆเลยวะ โหเพื่อนเกินไปหรือเปล่าถ้าไปต่อนี่ มีกลิ่นนะคุณผู้ชมนะมีกลิ่นว่าจะเช้งนะ มาทรงนี้น่ะ เรียบร้อยคุณผู้ชม ก็วันนี้เรามาทุน100 บาทบวกมา 15,500 บาทกำไรก็ 15,400 บาทอ้วนคุณผู้ชมเอาเรื่องกันสุดๆอีกแล้วครับผมกับทุนน้อย 100% นะทุนน้อยก็มีหัวใจ ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันพูดคุยกันด้วยคุณผู้ชมแต่แอดมาตอบทุกเมนต์นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าคุณผู้ชมที่น่ารัก